เว้นระยะการกินยังไงให้ได้ผลนะคะ คนที่อยากหุ่นดีเราต้องเว้นระยะการกินแบบที่1เลยนะคะ ก็คือเว้นระยะการกินระหว่างมื้อสุดท้ายของวันนะคะ อาจจะเป็นมื้อไหนก็ได้นะคะ คุณอาจจะกินมื้อสุดท้ายตอนเที่ยง มื้อสุดท้ายตอน6โมงเย็นหรือมื้อสุดท้ายตอน2ทุ่มก็ได้ แต่ว่าเว้นนะคะไปจนถึงมื้อแรกของวันถัดไปที่ 12 ชั่วโมงนะคะ อันนี้เป็นการเว้นระยะการกินแบบมือใหม่นะคะ ที่แบบว่าเป็นวิถีชีวิตแบบปกติเลย ถ้าใครยังไม่ได้เริ่มต้นอะไรเลยนะคะ ให้เริ่มต้นแบบนี้ก็คือเริ่มต้นเว้นระยะการกินที่ 12 ชั่วโมงนะคะ เพราะเป็นเวลาที่เราควรจะกินแบบปกติแบบคนทั่วไปที่จะเว้น จริงๆแล้วการเว้นการกินนะคะ ไม่ได้ทำให้เราแบบเขาเรียกว่า ผอมเลยซะทีเดียวนะ แต่มันเป็นการ reset ตัวเองนะคะ ให้ร่างกายของเราเนี่ยได้พักบ้าง ถ้าเราไม่ได้เว้นระยะการกินเลยนะคะ หรือเว้นไม่ถึง 12 ชั่วโมงเนี่ย ร่างกายของเราทำงานหนัก โดยเฉพาะฮอร์โมนที่ชื่ออินซูลินนะคะ ปล่อยให้เขาทำงานหนักมากๆ สุดท้ายเขาจะล้า แล้วสุดท้ายเราก็จะเป็นโรคอ้วน แล้วก็เป็นโรคเบาหวาน โรคความดันตามมาต่างๆ มากมาย ใครที่เพิ่งเริ่มต้นนะคะ ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะคะ ให้เริ่มต้นจากการเว้นระยะการกินระหว่างมื้อสุดท้ายกับมื้อแรกที่ 12 ชั่วโมง อันนี้คุณครูวีแนะนำนะคะ สิ่งที่คุณจะได้ก็คือนะคะ คุณจะเริ่มกลับมา reset ตัวเองใหม่ว่า ร่างกายเราเนี่ยจะกลับมาสามารถใช้ไขมันนะคะ ได้มากขึ้นนะคะ แล้วเราค่อย step ไปเป็น 16 ชั่วโมง 18 ชั่วโมง หรือ 20 ชั่วโมงนะคะ แบบนั้นเนี่ยจะดีกว่านะคะสำหรับมือใหม่คุณครูวีแนะนำนะคะ เริ่มต้นเว้นระยะการกินที่ 12 ชั่วโมงนะคะ เพื่อ reset ระบบการเผาผลาญ เพราะถ้าเราไม่เคยเว้นเลยนะคะ ออกกำลังกายให้ตายยังไงไม่มีทางผอมนะคะ ด้วยรักคุณครูวีฝากไว้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คุณครูวีด้วยนะคะลาไปก่อน บ๊ายบาย